บทที่สี่สิบสี่ ทรงประทับ เธอลองกำหนดความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องราวที่ท่านภาวรีถูกพราหมณ์วณิพกสาปแช่งเขาครั้งนี้ไปยังอชิตะดูสิ ท่านโพเชแนะนำผมระหว่างเฝ้าดูเหตุการณ์ เอาอย่างนั้นหรือครับ ผมถามเพื่อความแน่ใจ จากนั้นผมจึงลองกำหนดภาพเรื่องราวทั้งหมดที่รับรู้มา รวมถึงมอบความปรารถนาดีเข้าไปในความคิดของอชิตะ วินาทีนั้นเอง โดยไม่ได้ตั้งตัว ผมก็มีความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับอชิตะ รวมทั้งท่านโพเชด้วย ซึ่งมีอชิตะเป็นคนพูดออกไป อชิตะเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองพูดอะไร รู้เพียงแค่ขณะนี้ เรามีความปรารถนาดีต่อท่านภาวรีร่วมกัน ท่านอาจารย์ถูกพราหมณ์วณิพกสาปแช่งมาใช่ไหมขอรับ อชิตะถามตามที่ผมแสดงความรู้สึกไปยังเขา เธอรู้ได้อย่างไร ฉันยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเลย ภาวรีถาม ศิษย์รับรู้ด้วยญาณจากมหาเทพองค์หนึ่ง ซึ่งขณะนี้พระองค์กำลังประทับอยู่กับศิษย์ เขาบอกให้ศิษย์พูดกับท่านอาจารย์อย่างนี้ อชิตะเล่าเกี่ยวกับท่านโพเชตามที่เขารู้สึก เธออยู่กับมหาเทพองค์ไหนหรือ ท่านภาวรีถาม องค์นารายณ์ขอรับ อชิตะตอบจากความรู้สึกที่ผมส่งไปหาเขา เธอกล่าวจริงอย่างนั้นหรือ ท่านภาวรีผุดลุกขึ้นนั่งในท่าพับเพียบ พร้อมกับประนมมือไว้ที่หน้าอกทันที และพูดมนต์สั้นๆออกมาว่า นะโม นารายโย อัญชลีกรณีโย พระองค์มาเพื่อเตือนท่านอาจารย์ เพราะเห็นว่าท่านอาจารย์กำลังตกอยู่ในความทุกข์ จึงฝากให้ศิษย์มาบอกว่า ให้คลายจากการยึดถือนั้นเสีย มันเป็นแค่กลอุบายของคนเจ้าเล่ห์หวังลาภ ท่านโปรดอย่าได้ใส่ใจเลย อชิตะพูด โอ้ องค์มหาเทพ ทรงเมตตาข้าเหลือเกิน ข้าขอนอบน้อมต่อพระองค์ พูดจบ ท่านก็พนมมือ และกำลังจะก้มลงกราบ ท่านอาจารย์ โปรดอย่าทำเยี่ยงนั้นเลยขอรับ ศิษย์จะผิดบาป อชิตะพูดพร้อมกับประคองมือของท่านภาวรี มิให้กราบลงกับพื้น อจิตะ ขณะนี้เธอเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนขององค์นารายณ์ ที่ข้าจักสามารถไต่ถามข้อธรรมกับพระองค์ ขอเธอจงเป็นสื่อกลาง ให้ข้าได้ถามหัวข้อธรรมที่ข้าแสวงหามาทั้งชีวิตด้วยเถิด ท่านภาวลีไม่ลังเลที่จะใช้โอกาสสำคัญนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ท่านดาบส บัดนี้มหาบุรุษที่จะสามารถชี้แจงสิ่งที่ท่านต้องการ ได้อุบัติขึ้นบนโลกนี้แล้ว ท่านจงไปไต่ถามผู้นั้นเถิด ถึงแม้ว่าข้าจะสามารถไขข้อข้องใจให้กับท่านได้ แต่ข้าก็ไม่อยู่ในบทบาทที่จะทำเช่นนั้น มีเรื่องอัศจรรย์หลายอย่างที่ตรงกันระหว่างท่านกับมหาบุรุษผู้นั้น ท่านโพเชพูดโดยใช้ร่างของอชิตะเป็นสื่อ มีสิ่งใดที่ตรงกับข้าหรือขอรับ ท่านภาวรีถาม คืนที่มหาบุรุษผู้นั้นตัดสินใจออกบวช โดยหนีออกจากพระราชวัง และได้ตัดสินใจปลงสถานะจากเจ้าชาย เพื่อเข้าสู่เพศนักบวช ผู้แสวงหาสัจธรรมนั้น คือคืนเดียวกันกับที่ท่านได้ย้ายไปเริ่มต้นชีวิตดาบส ณ อาสมใหม่ ใกล้กรุงสาวัตถี ความตั้งใจของท่านในคืนนั้น ตรงกับมหาบุรุษผู้นี้ ท่านโพเชอธิบาย ช่างเป็นเรื่องบังเอิญที่น่ายินดีเหลือเกิน ภาวรีแสดงความปลาบปลื้ม ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง หลังจากนั้นอีกหกปี ในค่ำคืนแห่งการบรรลุสัมโพธิญาณ ค่ำคืนแห่งการแจ้งในโลกธาตุ จนทำให้ท่านผู้นั้น ได้ชื่อว่าเป็นมหาบุรุษ ก็คือวันเดียวกันกับที่ท่านตัดสินใจ ออกไปค้นหาสถานที่พำนักใหม่ ท่านโพเชอธิบายเพิ่มเติม น่าอัศจรรย์ใจจริงๆ มหาบุรุษท่านนี้คงจะมีนัยยะพิเศษที่เกี่ยวข้องกับข้าพระองค์เป็นแน่ ขอพระองค์โปรดไขข้อข้องใจนี้ให้ข้าด้วยเถิด ท่านภาวรีร้องขอ มีแน่นอน แต่จะมีอย่างไร ท่านจงพิจารณาด้วยตนเอง จากแต่เดิมถิ่นฐานของท่านอยู่ทางเหนือ แต่ท่านกลับเดินทางลงมาอยู่ดินแดนทางใต้ ซึ่งขณะนี้ท่านก็ได้มาอยู่ใกล้ๆกับแคว้นสักกะ ซึ่งเป็นแคว้นบ้านเกิดของมหาบุรุษ ส่วนมหาบุรุษนั้น มีถิ่นพำนักอยู่ทางใต้ แต่เขากลับมุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือ ซึ่งที่ผ่านมาท่านทั้งคู่จะเดินสวนทางกันในช่วงเวลาเดียวกัน นับตั้งแต่ที่ท่านได้มาอยู่ณดินแดนแห่งนี้ ตั้งสำนักจนเป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วไปว่า ท่านมีความเมตตา แจกทรัพย์เพื่อช่วยเหลือคนจร คนยาก จึงมีผู้คนหลั่งไหลมา เพื่อให้ท่านสงเคราะห์เป็นจำนวนมาก มหาบุรุษผู้นั้นก็ได้ออกแสวงหาสัจธรรมไปในแคว้นทางเหนือ จนบัดนี้ก็ได้ไปพำนักอยู่ณกรุงสาวัตถี ซึ่งเป็นเมืองเกิดของท่าน โดยมีเศรษฐีผู้หนึ่ง ซื้อที่ดินและสร้างเป็นอารามขนาดใหญ่ให้ และท่านก็ได้พำนักอยู่ที่นั่น มานานพอสมควรแล้ว บัดนี้มีผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางไปพบมหาบุรุษเพื่อรับอมตะธรรมจนเมืองสาวัตถี ขณะนี้ถูกขนานนามใหม่ว่าเมืองแพร่ธรรมไปแล้ว ท่านรู้ไหม ท่านโพเชอธิบาย โอ้ ข้าพระองค์รู้นัยยะสำคัญนั้นแล้วว่าคืออะไร ข้าพระองค์เห็นว่า นี่คงเป็นความอับโชคของข้าโดยแท้ ที่ไม่มีโอกาสได้พบกับมหาบุรุษท่านนี้ ในขณะที่ข้าเที่ยวเสาะแสวงหาสถานที่อันสงัด ซึ่งวันนี้ข้าก็ได้ประจักษ์แล้วว่า สถานที่แบบนั้นไม่มีจริง ยิ่งข้าหนีความวุ่นวายมากเท่าไร มันยิ่งมีความวุ่นวายมากเท่านั้น ข้าดันด้นเดินทางแสวงหาสัจธรรม มายังดินแดนอันไกลโพ้น แต่ท้ายที่สุด ผู้ใดชื่อว่าเป็นมหาบุรุษ เป็นสัพพัญญู เป็นผู้แจ้งในสัจธรรม เป็นผู้สั่งสอนแก่สัตว์โลก ให้พ้นจากกองทุกข์ กลับไปปรากฏขึ้น ณดินแดนที่ข้าจากมา มันช่างเป็นความอดสูของข้ายิ่งนัก เวลานี้ข้ามีอายุเกือบจะหนึ่งร้อยปีแล้ว ถึงแม้จะรู้ว่ามีมหาบุรุษอุบัติขึ้น แต่ข้าก็มิอาจจะเดินทางไปได้ ข้าคงจะตาย ตั้งแต่ยังเดินทางไปไม่ถึงครึ่งโยชน์ด้วยซ้ำ มันคือความไร้วาสนาของข้าโดยแท้ ท่านภาวรีพูด ต่อหน้าองค์นารายณ์ ข้ารู้แล้ว ว่านี่คือการสั่งสอน ให้ข้ารู้สำนึก ว่ามันช่างน่าเสียดายเวลาที่ผ่านไป และสายเกินกว่าที่จะหวนกลับ ข้าพระองค์สำนึกแล้ว ว่าความสงบนั้น ข้าต้องสร้างมันด้วยตัวเอง ไม่มีสถานที่แห่งไหนจะให้ได้ ไม่มีใครจะหยิบยื่นให้ได้ ความสงบที่ว่านั้น ไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอก แต่มันจะต้องเกิดจากภายใน ข้าขออภัยต่อพระองค์ ที่ข้าช่างโง่เขลา โง่จนวาระสุดท้าย ท่านภาวรีพูดด้วยความรู้สึกเสียใจ เท่าที่ท่านเกิดการสำนึกรู้ในขณะนี้ ก็ถือว่าท่านได้เข้าสู่สภาวะธรรมขั้นสูงแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไป ท่านจะไม่มีวันหวนกลับไปเป็นเช่นเดิมอีก จากนี้ไป เรื่องที่ท่านต้องทำคือ ค้นหาให้เจอว่า ท่านยังยึดถือเรื่องใดอยู่อีกบ้าง นอกจากเรื่องของความสงบที่ท่านยึดถือมาตลอด หากท่านค้นพบ และพิจารณาจนสามารถคลายความยึดถือเหล่านั้นลง คลายจนท่านไม่หลงความยึดถือใดๆอีกแล้ว ไม่ยึดถือแม้กระทั่งการไม่ยึดถือ หากท่านสามารถเข้าใจมันได้ ก่อนวาระสุดท้าย จิตของท่านก็จะเป็นอิสระ ท่านจะเลือกไปหรือไม่ไป เป็นหรือไม่เป็น อยู่หรือไม่อยู่อย่างไรก็ได้ เพราะท่านไม่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่เกิดจากการยึดถือของท่านอีกแล้ว ท่านเองเท่านั้นที่จะเป็นผู้กำหนด มิใช่ใคร หรือมีสิ่งใดกำหนด ท่านโพเทอธิบาย จากนั้นผมก็เห็นท่านภาวรีร้องไห้โฮออกมาอย่างหนัก เสียงร้องไห้ของเขา ดังราวกับเด็กที่ถูกทำโทษด้วยการเฆี่ยนตี ผมในคาบของอชิตดาบส ได้แต่มองด้วยความประหลาดใจ กับการแสดงออกของท่านภาวรี เขาร้องไห้อยู่พักใหญ่ จนดูเหมือนว่าได้ปลดปล่อยความเศร้าโศกจนหมดแล้ว เขาก็ลุกขึ้นนั่งในท่าขัดสมาธิ พร้อมกับสูดลมหายใจยาวๆสามครั้ง